คนด้วยนะคะฝากเบิ่งคลิปเพิ่นเด้อพี่น้องเอ้ยสามคลิปพุ่น
สวัสดีค่ะ อยู่กับสมรชาแนลนะคะ
เบิดมือมันได้สามคลิป สามคลิปใส่ลงหายเลยคลิปหนึ่งคลิปที่สาม
ฝากช่องให้ฉันน้ำ
ผมบอกหันกล่องไปหาเท่า ถ้ามันปาก
เอ๊ะ
ครัวป้า
แปรน่ะ
มันก็เห็นถ่ายอยู่เด้
แตนใกล้จะเสร็จแล้วนะคะ FC นะคะ
มือจะได้สามคลิปออกมานี่
มันถ่ายไว้อยู่มันบ่ลง
บ่
เออเห็นมันท่าอยู่ดิ
แต่กันทายไหม
พวกมันจะไปลงพุ่นมันมันมี Wi-Fi อยู่
โอ้คุณเอ็ม
นี่นะคะดูลุงนะคะ
หลังเงื่อนข่อยมันสิไปลงพุ่นหลังเงื่อนข่อยพุ่น
คุณ S U M สวัสดีค่ะคุณแอนเดี๋ยวนะ
ก่อน เลิกงานได้แล้วก่อน้กินเขาวผม
โอ ค่ะทำตัวให้
ไฟไฟอยู่นี่มันบ่ได้
ไปนั่ง
สวยค่ะ
ใส่บ่
ยังไม่สวยก็เนี่ยค่ะแอนนี้ถูกไหมไม่ถูกเลย
โว้ยของเจ้าใส่เข้าไป
จิโกกับลุงนะคะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
อยู่ข้างบนนะคะ
คุณพันวลสวัสดี
หมุนติวติว
สวัสดีค่ะคุณเอก
คุณไลค์
หมุนเขาหมุนบ่นี่
นะคะ กับบ่าวมืดนะคะ
คว่ำสองเครื่องต่อตรงเนาะฮือ
พ่อฟื้นเดอร์อยู่ข้างล่าง
มาก
มันก็ไปคว่ำเบิดบุญตัว
นะคะ
บ่คอมเขาเสียบอันนั้น
ก็กระเทเขาเจ้าดึงตรงเนาะ
บ่โอ้
ใส่สายแล่นเนาะ อันนี้อยู่น้ำอากาศมันสิได้หยังน้ำเขา
เพราะว่าใส่ใส่แล้วก็ใส่ใส่นั่นได้เสียบเอาบ่ใส่ใส่แล่นละได้เป็นอันสี่เหลี่ยมน้อยๆน่ะแม่
ใส่ ใส่ไวไฟดูดเอา
สวัสดีค่ะ คุณพันอ
แม่นบ่
รู้จักพี่เน่งซื้อ
นสวัสดีค่ะ
แต่ละตัวตัวดูดไวไฟเลยนะ
ให้
พี่แอนเสาหน้าเทลงไหม
บ่พอแล้วก็เบิ่งคือจังหมุนหมุน
ก็จังว่าแล้วตัวดูดไวไฟแล้วมันก็ดูดเขาสองเครื่องหมดตัว
คะหรือเสมอกัน เทค่ะ
ของเจ้าทั้งคอมทั้งทั้งกล้อง
คุณแอนเสาหน้า
เออทั้งคอมทั้งกล่อง
เทลงไหมคะ
เจ้าอยากได้มาอยู่งานเจ้าบ่แม่นบ่
เสาหน้าเทลงไหมคะหรือเสมอกัน
แต่พ่อมันจังหมุนเนาะกันเนาะ
อืม
อยากได้มาอยู่งานเจ้า
ไม่ไม่ ไม่เสมอนะ
โอ
เออ
บ้อกลุงทำครัวให้ป้าเสร็จก่อนนะแอนค่อยไป
กล้องอยู่นี่เห็นปะ
เออนี่
ทำบ้าน
เออ
เบิด
ให้ลุงจิม
กล้อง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 วงจรปิดอยู่นี่พร้อมโอ้ย
อืมน่าจะ
แล้ว
หมุนลุยๆอยู่
น่าจะขึ้นโครงแล้วก็มุงก่อนค่ะ
สวัสดีค่ะ กดให้แล้วขอบคุณค่ะขอบพระคุณนะคะ
กล้องเจ้ากล้องเจ้าอะไรเป็นสิบ
ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ
ได้ครัวก้อนนี้ผมว่า
เจ้าจะเอาหยังเจ้าจะเอาไวไฟมาแต่ไส
ขอบคุณ 25 ท่านนะคะ
ใจด้วยเด้อนะคะ ใครมีโชค
ก็ลืมคิดว่า
C H U สวัสดีค่ะ
ถ้าพ่อกันนั่งอยู่สึกหมุนไฟไฟอะ
ถ้าเขา ได้
ขอบคุณ FC ที่น่ารักนะคะ
เพิ่นว่าไลฟ์สดเอาคือไวไฟอยู่ติ
ได้
ผมน้ำมันต์เองดูไปแล้วครับนิดหน่อย
อะไร เดี๋ยว
สายตรงนะ
เดี๋ยวก็ได้ลูกสาวแล้วอ้าว ป้าได้ครัวแล้วใช่ไหม
ว่าเดี๋ยวพูดแล้วก็จะไปข่มขืนตะลุงเหรอมื้อแรง
โอ้ย
เจาะหลังคาไปกันนะ
จะลูกสาวเด้ไปหาลูกสาวลูกสาวเพราะว่า
ลุงลุง ป้าบอกว่าถ้าป้าได้ครัวแล้ว ป้าจะข่มขืนลุงให้ลูกสาว
จะเอาลูกสาวแล้ววันนี้
อ๋อป้า
อันนี้ก็เดินถ่าย
ป้าบอก
พูดใช่ไหมป้าพูดในคลิปใช่ไหม
คลิปทั้งไลฟ์สด
อ้อ
โอ้ เจ้าเลงคักเนาะเจ้าเนาะ
มีหน้า FC ถึงบอกว่าป้าป้า ป้าเขาได้ครัวเดี๋ยวก็ได้ลูกสาว
เป็นคนเฝ้าเร่งแล้วอย่าลูกสาว
แต่ไปเบิ่ง ไปเบิ่งให้แม่แหน่แปดสิบหกสิบนั่นน่ะ
เออลุงเอ้ยลุง
ลุงก็รีบเร่งขนาดเลยว่าอยากได้ลูกสาว
อย่าลืมนะเจ็ดสิบหกก็ยังมีเลยนะ
มี มีตั้ง
ตั้งแต่เช้าพุ่นหาคลิปนั่น
bar slope ไว้ด้านหลังค่ะ
บ่ทันถึงร้อยจะคลิปอยู่
ใช่ค่ะเป็นแบบ
ครัวเสร็จขึ้นมุงหลังคาเสร็จก็เตรียมปั๊มลูกสาวทันทีเลยแหละ
bar slope ค่ะ ไม่ได้เสมอกันนะคะ
ย่อคอยกระสิท่านตามคอยกระทั่งตามคำเบาได้คอยน่ะ
อืม เอารอลุ้นนะรอลุ้นว่าลุงจะมีลูกสาวไหม
เอาแล้วเตรียมเงินไปผูกแขนหลานเด้อเฮาบัดนี้เด้อ
อืม ต้องถามลุงก่อนนะคะ โอ้
พวกเราเตรียมเงินไว้ผูกแขนเลย
ยวันนี้เสร็จ
พี่อย่าบอกแห้ง
เตรียมเงินไปผูกแขนหลานเด้อบัดนี้เด้อ
เออ
ถ้าอย่าบอกแห้งจะแต้มเล็กทิศ
โอเค ฮะ
นี่ยังอีกบัดเนี่ย
ตอง
ไม่ไม่น้องตองเบรกรถเฉยๆไม่ได้ไม่ได้ล้มเบรกเฉยๆ
บ่
อ๋อ
เออค่อยเบิ่งอยู่เมื่อกี้นี้
โอ้บ่ลงบ่ลง
ไม่ได้ล้มเบรกเฉยๆเบรก
มืดแล้วมืดแล้ว
สวัสดีค่ะยี่สิบห้าท่านนะคะ
สายตาบ่ดีเด้ เออสิแล้วบ่เนาะ
ป้าบอกข่าวดีว่าสัน
เฝ้าเจ้า
มาสร้างว่า โอ้
ฮะ
ยผูก
นี่
ถ้าอยาก
ข้อมือ
ป้า
ลุงรับข้าว
หลานบอก
ถ่ายคลิป
มาแรกนี่อยู่นะ
คนละแสน
ให้
เบิ่งน่ะ
บอกป้าอุ้ยโถเอ้ย
บ่าวมืดนะคะ ป้าแตนถ่ายคลิปให้บ่าวมืดเนี่ยนี่คุณ
ห้าร้อยพันหนึ่ง
ย่อ
ไปแล้ว
ก็ได้อยู
คุณ
ลุง
่
เจ้านั่นละได้ก้อน
จำไว้หาไปได้เฮ้ยกันผู้ที่หาสิบไปได้
เอาแล้วลุ้นแอดเตอร์กับแอด แอดวิว
เอ้ยแมนความ
นี่นะคะ
นะคะกับลุงว่าใครจะได้ลูกสาวก่อนกันนะพี่น้อง
จะสิมาถาไผจั่งใด จะสิมาถาผู้จั่งใด
ทำตามสัญญาแล้ววะขั้วแล้วก็จัดการแล้วแหละ
อุ้ยท้องฟ้าสวยมากเลยสีชมพู
เออ
เจ้าเออเจ้าได้ก้อน
นอนไม่หลับแล้วลุงบอกว่านอนไม่หลับแล้วงานนี้
ลุงสิบ่ใส่
บอกว่าถ้าลุงได้ลูกสาวแล้วลุงจะถูก
ลุงสิบ่ใส่ส่งยีนนอนบ่ติลุง
ก็สิเมียนเมียนเมาทุกคนละบาดนี้สุดท้ายเราเตรียมใจโลด
หวย รางวัลที่หนึ่งเด้อ เออ
ข่อยว่ามันสิใส่ส่งยีนพุ่นแหล้วนอนข่อยว่า
ใส่หลายๆสันเด้อลุง
เอาใจช่วยลุงกับป้านะให้ได้ลูกสาวนะพี่น้องจ้ะ
เออ เออเออไปหยังไปซื้อส่งยีนบ่
ฮะ
โอ้ใส่กุญแจไปเลยบ่
ป้าจะซื้อกุญแจตัวเล็กมาใส่อย่างวะ
พญาพ่น
ลุงเอ้ย
พญาพ่นจะซื้อกุญแจโซ่เล็กมาล็อกคลิปไว้
บ่แม่นเจ้าไปซื้อกุญแจโซ่เหล็กแล้วสิไปเอาแนวตัดเหล็กอยู่น้ำพี่ชัยมาอีก
เต็มวีพีสวัสดี
ห้า
เนี่ย
ค่ะคุณนภา
ห้ากันว่า
เอ
วดีสวัสดี
ตลอด
อ
คุณกภาสวัสดีค่ะ
จุเจ้าจุเจ้า
ป้าป้าท้องฟ้าสวยมากเลยสีชมพู
อุ้ย
เออ
ลุง พูดปั๊บท้องฟ้าเป็นสีชมพู
ลุง พูดถึงพูดถึงลูกสาวสีชมพู
นุ่น
ป้า
เลย
ท้องฟ้าเป็น
ป้า
ฟ้าสวยมาก
สีชมพู
ข้างหลังพี่ ข้างหลังพี่ค่อยไหล
ฮะ
พี่
โอ้ย
หลังมันเป็นสีแดงเว้ย
อันนั้น
โอ้ท้องฟ้าสวยมากเลย
โอ้ ข้างหลังก็งาม โอ้
นอนห้องเดียวกันก่อนเธอก่อนจะได้
อุ้ย
เห็นแต่บ่าวชิดนั่นแหล้ว
ลูกสาว
พูดถึงลูกสาวปั๊บท้องฟ้าแบบเป็นใจเลย
นั่น
โอ้เป็นใจเลย
โอ้
เย็นนี้จัดเลยดีกว่า
เอ
โอ้
อ
โอ้ลูกเย็นนี้จัดเลย
ป้าแตนจะจัดแล้วนะคะ เย็นนี้
คุณโจอุตสาห
ท้องฟ้าเป็นใจว่ะ
บอกลุงขยันทำการบ้านนะน้อง้แอนถึงจะได้ลูกสาวเออ
โอ ป้าถึงจะจัดเลยนะ
นั่นแหละ อยู่ที่ตัวลุงแล้วตอนเนี้ย เออ
ท่านบอกแล้วความเป็นใจเนี่ยมันเธอ
ลุงสิไปซื้อกุญแจมาใส่แล้วว่าสัน
ต้องหาเพื่อเพื่อเพื่อกันเนาะโคตรพ่อ
นางอุทัยสวัสดีค่ะ คุณ G A N G สวัสดีค่ะคุณ
ท้องฟ้าเป็นใจท้องฟ้าสีนี้
บรรจงสวัสดีค่ะสวัสดีจ้า
ขั้นได้ลูกสาวไปตั้งซื้อกัน
เอออุ้ย
น้อง
ลูกสาวป้าชื่ออะไร
น้องฟ้า
ฮะ
น้องฟ้าสีชมพู
น้องฟ้า ซื้อน้องฟ้าเลยบ่
เดี๋ยว อันนั้นน้องมนต์น้องโอม น้องฟ้าบอก
ฟ้าสวย
ฟ้าใส
ไฟฟ้าใส
คุณนัทคุณ
อืม
มันไม่ไฮเทค
นัทวัน
อ่า
จิม มันโหลแล้วฟ้า
นี่นี่นี่คนนี้นี่คนนี้ฟ้าใส
มันโหลแล้วฟ้า
ฮะ
ตอง
ฟ้าสวย
มันโหลแล้ว
จะได้ลูกสาวได้ยังไง
อะไรฟ้าใส
ไหนอันนี้ฟ้าใส อันนี้ฟ้าสวย
ฟ้ามืด
ป้าจะไปข่มขืนลุง
ฟ้ามืด โอ้ย
อู้
หมดเลย
ว้าว
ฮะลุ้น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 
ดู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 
เตรียมฟังข่าวดีนะครับ
เฮ้ย
ฮะ
อายุห้าสิบปียังได้
โอ
พี่ยังว่าจอบด้วยหมดแรกในบรรณดาสิซันเนี่ยหมดแรก
ลูกเล้ยเออ เห็นไหม
เฮ้ย
ป้าเห็นไหมเพื่อน
บ้านนอกดาวจะสั่น
อุ๊ยตายละ
เพื่อนเนี่ยเพื่อนเขาบอกว่า เพื่อนอายุตั้งห้าสิบยังได้ลูกเลยนะ
ป้าบอกว่าบ้านน็อกดาวน์จะสั่นคืน
ไล่
คุณวันนี้สวัสดีค่ะ
นี้ว่าซ่านว่า
อะไรนะป้า
ชื่อน้องนะโม เออ
สมอน
ป้าบอกว่าบ้านน็อกดาวน์จะสั่นคืนนี้
FC บอกชื่อน้องนะโมไหมคะ
ทำไมมันต้องสั่นหมูหนูวิ่งเหรอ
น้องนโม น้องนโม
ไม่รู้
ทางว่าเถอะบ้าน
เดี๋ยวมันจะสั่นว่าซ่านว่า
หนูวิ่งเหรอ
มันสิต้องได้ผู้ชายอีกตัวบัดนี้
เอา
ฮะ
น้องโม
อันนั้นก็เสียแต่ผู้ชาย
ผู้หญิงก็ผู้หญิงแม่
คนยังพ่นประกล้าเว่าเลยว่ามิสซีรีอยู่
เออคุณพันนันสวัสดีคุณวันนี้ คุณมัญญาสวัสดีนะคะ
บอกร้ายบ่ได้เราสิไปซื้อกุญแจ
อ้าว
อ๋อ
ป้าแตนหาวง่วงนอนแล้วลุง
สิไปซื้อกุญแจ
ไปบ่ได้ซื้อเด้อลุง โอ้ยป้าบ่ให้เงินก็บ่ได้ซื้อเด้อกุญแจ
มีหยัง
ไอ้สาวน้อยลงน้ำ
แม่สิไปเลาะอหย่าง
สาวน้อยตกน้
อ้าวยาชิไปรักอะไรอีกแล้วเหรอ
ไปลักยังหลังเงินในชิดแต่ละ
เราไปใส่แงบ
ไปรักอะไรอะ
ไปลักเงียบ
เราไปลักแงบเมื่อคืนเราลักแงบ
มาบอก
แงบเจ้าหาอันหนึงอะยาอาชีพล่ะไปลักอ่ะ
ลุงลุงแกทำงานหนักทุกวัน
แม่นบอก
แล้วได้
คุณ
เออ
ปลาจักตัว
บอกคุณโอ้ย
เจ้าไปเบิ่งคลิปเราเลยไปหยัง
แล้วได้ปลาจักตัว
ำตีห้ากูน่ะ ไปยังบ่ได้ยังบ่แจ้งอยู่แล้วไป
คุณสุพรรณสวัสดีค่ะ
แล้วเอิ้นอยู่ว่าหันน่ะเอิ้น
ไม่ใช่แบบแล้วพยายามบอก
มืดไปใส่ไว้ยาอาชีพไปหยาม
เลยไปอยู่ในคลิปเล่าซั่นบ่
ลุงแกบอกว่าแกจะไปซื้อโซ่
แล้วพ่อผมถามหาบ่าวมืดเด็กเพิ่นว่านะ
แกจะไปซื้อโซ่มาคล้องไอ้นั้น
โอ
อัน้ ได้
ไว้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ปลาเค็งนะบอก
เอาเงี้ยปลาเข็งไงมันก็ได้ปลาเข็งกันเนาะ
ลุ้นๆนะอ่ะ ไม่ใช่น้ำยาลุงหมดแล้ว หรือไม่ใช่งานน้ำก็
เงียบปลาเค็งก็ได้ปลาเค็งมาทันละ
ไปแล้วคุณไปแล้ว
อืม ป้าบอกแล้วนะคะ ฟังให้ดีนะคะ FC
เฮ้ย มีแมววิ่งตามด้วยอ่ะ
ว่าเขาก็มีเวลาอยู่ใส่ดูได้
ฮะ
ย่า
เหมือนไปอ่านนะดูนุ่มใช่ค่ะ
ยางลบไปลบมาอยู่
คุณหนูพักค่ะคุณชมหัวเราะเลย
มีแมว
แมวอะไรกับทิศเธอเนาะ
อ่าจริง
หูได้ทำมาเรียนนี่ก็เป็นหูไปเบิดไม่ก็ได้
เรียบร้อยแล้ว
แนะนำ
สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด
เราอัน
มันก็เล่นน้ำเนาะแมว
แชร์สมรชาแนลด้วยนะคะ
เดี๋ยวรอไฟก่อนรอไฟก่อน
เราเอาเขาไปนอนน้ำเนาะ
ไม่ได้ติดคนเนาะ
มานอนห้องหนูแล้วตอนนี้น่ะ
ร้อน
อยู่ห้องหนูอะตอนนี้น่ะ
มันนอนข้างนอกก็ได้บ่
สวัสดี FC
ไม่ได้ค่ะต้องนอนในห้อง
28 ท่านนะคะ
นอนในตู้ นอนในตู้
ตู้ไหน
ตู้หนูนี่แหละ
น้องมีบุญบอก
ใช่
นอนในตู้เลย
อ๋อ
อืมนอนมื้ออื่นมันมีนอนนอนในตู้
คุณมานาสวัสดีค่ะ
เอานอนข้างนอกไม่ได้เหรอ
สวัสดีค่ะ
มันไม่นอน
ไม่แม่เจ้าไม่ใช่คิดถึงน้องมีบุญเยอะแล้ว
ขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกไลค์แล้วก็
ปานั่ง
สวัสดีค่
คลิปอะไรเนี่ยนะ
แล้วเลี้ยงร้านอยู่คนแล้วล่ะ
ะ
อือ
กันนะ
เห็นลงคลิปอะไรนี่แหละ
หือ
เรามามาเลยลืมหมดลูก
เออลืมลูกเลย
เป็นท่านั้นแม้แม้มันยังไม่ท่า.